พี่น้องที่รักเราดูพระคัมภีร์ ใน <clears throat> อพยพบทที่31ข้อ1ถึง5นะคะที่เราจะดูพระวจนะตอนนี้ด้วยกันพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าดูสิเราได้ออกชื่อ เบซาเลลผู้เป็นบุตรอุรีผู้เป็นบุตรเฮอแห่งเผ่ายูดาห์และได้ให้เขาประกอบด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าคือให้เขามีสติปัญญาความเข้าใจและความรู้ในวิชาการทุกอย่างจะได้คิดออกแบบ อย่างประณีตในการทำเครื่องทองคำเงินและทองสำริดเยรไนพลอยต่างๆสำหรับฝังในกระเปาะและแกะสลักไม้คือ ไม้ได้คือประกอบวิชาการทุกอย่าง พี่น้องที่รัก พระวจนะในอพยพ บทที่31ข้อ1ถึง5เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่พระเจ้าทรงเลือกและกำหนดให้เบซาเลลนะคะซึ่งเป็นคนจากเผ่ายูดาห์นะคะเป็นคนที่มีทักษะพิเศษนะคะเป็นคนที่มีทักษะพิเศษในการที่จะสร้างงานศิลปะและก็งานช่างฝีมือสำหรับพระพานะสำหรับพระพาคือ ที่สำหรับการนมัสการพระเจ้าใช่ไหมคะสมัยนั้นคือเขาสร้างพระพา สมัยเราก็คือสร้างคริสตจักรสร้าง ตัวอาคารตัวโบสถ์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ให้ เบซาเลลเนี่ยได้มีทักษะพิเศษในการสร้างงานศิลปะงานฝีมือสำหรับทำให้พระพาของพระเจ้างดงาม พี่น้องที่รัก ในความหมายของการสร้างพระพา อีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นพระพาฝ่ายวิญญาณไปว่าคริสตจักรเนี่ยมีอยู่สองความหมายความหมายแรกคือสร้างคริสตจักรที่เป็นอาคารนะคะซึ่งเราก็เห็นก็สร้างด้วยอิฐด้วยปูนด้วยหินแล้วก็มีช่างที่มีฝีมือดีๆใช่ไหมคะทำให้คริสตจักรงดงามแต่สร้างคริสตจักรอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็น คริสตจักรในฝ่ายจิตวิญญาณก็คือ สร้างชีวิตคน นะที่อยู่ในคริสตจักรนั่นเองให้งดงามอย่างที่พระเจ้าปรารถนาเนาะเพราะฉะนั้น การที่ให้มีสติปัญญาในการสร้างงานในภาพของทางด้านกายภาพและสติปัญญาในการสร้างชีวิตของคนในฝ่ายวิญญาณ ก็เช่นเดียวกันถ้าพระเจ้าให้สติปัญญากับบาซาเรลมาที่จะสามารถ แบบ มีฝีมือในการสร้างพระพาได้งดงามนะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นฝีมือในการทำ ฝีมือสำหรับการทำเนี่ยนะคะ เพื่อให้เกิดความงดงามเป็นพิเศษเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการงานทุกชนิดเลยที่เกี่ยวข้องกับทองคำเงินทองอะไรของ ที่บาซาเลลต้องมีเนี่ยเช่นชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักพระองค์ก็จะให้มีความสามารถในการถ้าพระเจ้าเรียกเราให้สร้าง พระพาหรือคริสตจักรทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกายภาพเนี่ยพระเจ้าก็จะทรงประทาน สิ่งที่เรียกว่าเป็นความสามารถนะ ตะลัน ลงมาให้กับเราเหมาะสมตามการเรียกทรงเรียกของพระเจ้าถ้าวันนี้พระเจ้าเรียกให้เราเป็นคนที่บุกเบิกงานพระเจ้าเป็นนักบุกเบิกเป็นคนที่ออกไปแล้วก็สร้างคริสตจักรหลายๆที่หลายๆแห่งพระเจ้าก็จะ ให้ของประทานของการเป็นอัครทูตหรือของประทานในการเป็นผู้นักประกาศบุกเบิกออกไปกับเราใช่ไหมคะแต่ถ้าพระเจ้าให้เรา เป็นคนที่ ต้องลงทุนลงแรง ที่จะ ถวายสร้างพระนิเวศ นับเป็นร้อยล้านพันล้านพระองค์ก็จะให้เรากรณีพิเศษนะนอกจากพี่น้องจะร่วมกันมีส่วนช่วยในการถวายสร้างพระนิเวศร่วมกันแล้วเนี่ยพี่น้องพระองค์ก็จะส่งเหมือนบาซาเลลมาให้ก็คือเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นมีภาระใจพิเศษสำหรับเรื่องนี้เป็นนักธุรกิจที่โอ้พระเจ้าอวยพรเขาอย่างมากเพราะว่าพระเจ้าต้องการจะให้เขาใช้สิ่งนี้เพื่อการงานของพระเจ้าอย่างเช่นล็อกกี้เฟลเลอร์อย่างเงี้ยค่ะเขามีส่วนในการที่จะให้ทุนมีส่วนที่จะทำมูลนิธินะที่เอาไปใช้เพื่อกิจการ ในการงานของพระเจ้าหลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะนะพี่น้องที่รักคะนี่คือสิ่งที่ เป็นความสำคัญ จากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะเราจะเห็น ความสำคัญ3สิ่งด้วยกันนะคือ สิ่งแรกพระเจ้าเลือกคนเป็นพิเศษเพื่อภารกิจของพระองค์นะคะไม่ใช่ ทุกคนที่ถูกเรียกให้ทำงานเดียวกันแต่พระเจ้าทรงมีแผนเฉพาะสำหรับแต่ละบุคคลดังนั้นวันนี้ถ้าตัวเราเองเนี่ย ไม่ได้ทำงานบางอย่างหรือบางชิ้นนะเพราะว่าเราความสามารถไม่มีของประทานก็ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราบางครั้งเราอาจจะอยากทำหลายอย่างใช่ไหมคะแต่ว่า พระเจ้าจะทรงเลือกคนพิเศษเพื่อภารกิจของพระองค์นะอาจจะไม่ใช่ทุกคนใน100 คนพระเจ้าอาจจะเลือก5 คน10 คนสำหรับทำงานชิ้นหนึ่งนะที่สำคัญนะสิ่งที่สองที่เป็นความในใจความสำคัญของตอนนี้คือพระเจ้าประทานของประทานให้เหมาะสมกับภารกิจนั้นๆนะคะ ที่พระเจ้ากำหนดให้พระเจ้าทรงให้ความสามารถทักษะแล้วก็สติปัญญาแก่เบซาเลลนะเพื่อทำให้งานของพระองค์สำเร็จนะนั้นแสดงว่าพระเจ้าเองเป็นผู้ประทานของประทานและประทานให้เหมาะสมกับภารกิจที่พระเจ้ากำหนดให้และสิ่งที่3ก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าจะทำงานผ่านมนุษย์ไม่เพียงแค่เบซาเลลแบบได้ของประทานมาพระเจ้าบอกให้เขาได้สิ่งนี้สิ่งนี้แต่เป็นไงคะเบซาเลลยัง มีการ มีพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาด้วยนะคะเพราะว่าพระคัมภีร์บอกและได้ให้เขาประกอบด้วยพระวิญญาณของพระเจ้านะคะคือมีสติปัญญาความเข้าใจความรู้วิชาการทุกอย่างให้คิดออกแบบอย่างปราณีตในการทำเครื่องเงินเครื่องทองคำทองสำริดอะไรต่างๆที่นั่นแหละแสดงว่านะสามสิ่งนี้จะต้องอยู่รวมกันหมายถึงว่านอกจากการทรงเลือกของพระเจ้านะเป็นกรณีพิเศษแล้วนะพระเจ้าก็จะประทานสิ่งเหมาะสมให้สำหรับการทรงเลือกของคนแต่ละคนและก็จากนั้นเขาจะต้องทำงานร่วมกับพระวิญญาณความสามารถตามธรรมชาติอย่างเดียว ที่พระเจ้าทรงประทานให้แค่ความสามารถไม่พอนะแต่ต้องรับการเสริมกำลังจากพระวิญญาณพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา นะดังนั้นนะพระประสงค์และการวางแผนของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา นะในหัวข้อที่ข้าพเจ้า พูดนะคะก็คือพระประสงค์และการวางแผนของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา นะมีอยู่3เรื่องหนึ่งก็คือพระเจ้าทรงมีแผนสำหรับแต่ละคน พระเจ้าเรียกบาซาเลลมาทำงานเฉพาะใช่ไหมฮะพระเจ้ามีแผนสำหรับแต่ละคนพระเจ้ากำหนดให้แต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่จุดหมายในชีวิตแตกต่างกันไปนั้นเราจึง เห็นของประทานที่หลากหลายมากมายในคริสตจักรนะถ้าเรามอง ของประทานที่ หลากหลายนี้ นะมันแตกต่างกันว่ามันเป็นความงาม มันเป็นความงดงาม มันเป็นความงามที่แสนจะลงตัว นะเราจะมีความสุขกับ การได้มองดูของประทานของตัวเองและของประทานของคนอื่นแต่ถ้าเกิดเรามอง ความหลากหลายในของประทานในความรวยในความมีพอกินหรือในความขัดสนนะมีของประทานความสามารถก็ไม่เท่ากันหลากหลาย ถ้าเรามองแบบว่า ด้วยสายตาที่ พระเจ้าไม่ยุติธรรม มันจะทำให้เกิดความริษยาจะเกิดท้อแท้หดหู่ใจ แล้วก็ชีวิตไม่มีความสุขนะคะพี่น้องที่รักแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยความหลากหลายและก็ความมีไม่เท่ากันเนี่ย มันเป็นของประทานจากสวรรค์ให้กับเราถึงต่อให้เรามีไม่เท่าใคร แล้วก็เราเป็นคนเป็นพวกในกลุ่มคนที่ได้รับมาน้อยเช่นอาจจะได้รับมาแค่1 ตะลัน2 ตะลัน พี่น้องที่รักค่ะมันก็ไม่น้อยสำหรับ วิถีชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราทำงานบางอย่างเพราะว่าถ้าพระเจ้าให้เรามา1 ตะลันเขาบอกจริงๆนะ1 ตะลันมันไม่ใช่แค่1 บาทนะพี่น้อง1 ตะลันเนี่ยมีคุณค่ามากมายเลยในชีวิตของคนที่ได้มา1 ตะลันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเต็มที่กับ1 ตะลันของเขาก็มีความสุขกับการงานในงานนั้น นั้นนะคะนี่คือ สิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สองคือเมื่อ พระเจ้าเป็นผู้เรียกและก็ให้ของประทานแล้วพระเจ้าก็ประทาน ของประทานและความสามารถให้มันสอดคล้องกับแผน พระเจ้าไม่เพียงแค่เลือกเราแต่ละคนว่าต้องเป็นคนแบบนี้ต้องมาทำอันโน้นอันนี้แต่พระองค์จะให้ของประทานสอดคล้องเพื่อทำให้แผนงานของพระเจ้าสำเร็จถ้าพระเจ้าให้ มีแผนสำหรับเราให้เราเป็น ศิษยาภิบาลหรือให้เราเป็นธุรกิจพระเจ้าก็จะใส่ของประทานความสามารถปัจจัยต่างๆสนับสนุนให้เราเป็นศิษยาภิบาลที่ดีถ้าวันนี้พระเจ้าเลือกให้เราเป็นศิษยาภิบาลไม่ได้เลือกให้เราเป็นนักธุรกิจพี่น้องไปทำกิจการอะไรก็ไม่รุ่งค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ของประทานแล้วก็ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้านะคะส่วนคนที่เป็นนักธุรกิจนะคะแล้วก็พระเจ้าเจิมเขาไว้ให้เขา เป็นคนที่ทำธุรกิจรุ่งแล้วก็งานของเขาเงินเม็ดเงินของเขาจะช่วยสนับสนุนคริสตจักรแต่คนที่เป็นนักธุรกิจอยากจะเป็นสบนะก็เลย ขายธุรกิจตัวเองเลิกทำแล้วก็ มาถวายตัวรับใช้ก็ไม่รุ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ได้ถูกใส่ของประทานในความเป็นศิษยาภิบาลให้เขาแต่ให้เขาไปทำการ ธุรกิจเพื่อจะสนับสนุนการงานของพระเจ้าเพราะว่าเป็นของประทานที่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นของประทานของบาซาเลลก็คือ ความสามารถทางศิลปะงานฝีมือพระเจ้าประทานของประทานที่แตกต่างกันให้แต่ละคนเพื่อจะเสริมสร้างกันในพระกายของพระคริสต์นะเมื่อพระองค์ประทานของประทานแบบไหนให้เราพระองค์ก็จะทรงให้สอดคล้องกับของประทานที่ทรงให้แน่นอนและเราเองสิ่งที่สามเราต้องยอมให้พระวิญญาณของพระเจ้านำชีวิตเรานะเบซาเลลได้รับพระวิญญาณของพระเจ้าเพื่อให้เขาทำงานได้อย่างดีใช่ไหมคะงั้นวันนี้เราต้องพึ่งพาพระเจ้าเพื่อใช้ของประทานที่พระเจ้าให้กับเราวันนี้เกิดผลสูงสุด พี่น้องหาให้พบว่าพระเจ้า ให้ของประทานอะไรกับท่านพระเจ้าเรียกให้ท่านทำอะไรท่านต้องค้นหาพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของตัวเอง เราอาจจะไม่ใช่ช่างฝีมือเหมือนบาซาเลลแต่พระเจ้าอาจจะมีแผนเฉพาะสำหรับเราแต่ละคนและจากนั้นก็ให้พี่น้องใช้ของประทานที่พระเจ้าประทานให้อย่างถวายเกียรติพระเจ้าแด่พระองค์นะคะ รับใช้พระเจ้าโดยพระองค์เพื่อพระองค์ไม่ใช่รับใช้พระเจ้าโดยตัวฉันเพื่อพระเจ้านะหรือโดยพระเจ้าเพื่อตัวฉันนะคะแต่โดยพระองค์เพื่อพระองค์แปลว่าตัวเรายอมถวายให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเราในการงานของพระองค์ไม่ว่าเราจะ ทำงานด้านศิลปะธุรกิจหรือการสอนหรือการบริหารหรืองานบริการอย่างสายงานสาธารณสุขเนี่ยเป็นงานด้านบริการเราสามารถใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ ได้เพื่อรับใช้พระเจ้าและก็อย่าลืมพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราไม่สามารถทำงานด้วยลำพังกำลังของเราเองได้เราต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงนำเราพี่น้องที่รักวันนี้ก่อนจบอยากท้าทายหนุนใจให้พี่น้อง ไตร่ตรองว่าตัวเราเองค้นพบของประทานที่พระเจ้าประทานมาให้แล้วหรือยังถ้ายังพี่น้องลอง ปรึกษาผู้นำท่านพี่เลี้ยงท่านให้ช่วยดูชีวิตของท่านว่าท่านเนี่ยมีของประทานอะไรแล้วก็จากนั้นเมื่อพี่น้องค้นพบแล้วก็ถามตัวเองต่อนะคะฉันได้ใช้ของประทานของฉันที่พระเจ้าให้มาเนี่ยเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อจะเป็นประโยชน์ ต่ออาณาจักรพระเจ้าหรือเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองพี่น้องที่รักนะแล้วก็ถามคำถาม ของตัวเองสุดท้ายว่าตัวเองได้พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการใช้ของประทานที่มีอยู่มากน้อยแค่ไหนนะพยายามด้วยกำลังของตัวเองหรือพยายามด้วย การพึ่งพาพระเจ้าสุดกำลังสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด พี่น้องที่รักพระเจ้าไม่ได้เรียกให้ทุกคนเป็นผู้เผยพระวจนะหรือเป็นศิษยาภิบาล นะแต่พระองค์ทรงมีแผนสำหรับเราแต่ละคน และทรงประทานของประทานให้เราตามแผนของพระองค์ ขอให้เราค้นหาของประทานของเราให้พบและใช้มันอย่างถวายเกียรติพระเจ้ารับใช้พระเจ้าอย่างมีความสุขไม่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ทุกข์ทรมานนะทุรนทุรายสาหัสสากรรจ์แบบจะรอเวลา เรียกว่าอะไรรอเวลาหลงหายรอเวลาเบิร์นเอาท์นะคะหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ขอพระเจ้าช่วยเรามีความสุขทุกๆวันนะคะที่เราได้รับใช้พระเจ้าตามของประทานที่เราได้รับมาเราขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ อธิษฐานด้วยกันพระบิดาขออวยพร พี่น้องทุกท่านในวันนี้ ที่จะรับกำลังจากพระเจ้าอย่างอัศจรรย์ ทุกสิ่งที่จัดทำขอให้เจริญขึ้นในพระองค์ และขอทรงดูแลพี่น้องทุกคนพระองค์เจ้าค่ะให้ได้รับพระคุณรับกำลังจากพระเจ้าด้วยขออวยพรพระองค์เจ้าค่ะเราระลึกถึงผู้หนึ่งที่ เราห่วงใยและมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรังมานานมากคืออาจารย์แหม่มศิริมา ขอฤทธิ์เดชและการอัศจรรย์แตะต้องท่านให้หายดีแข็งแรง ให้ปอด ที่ฟื้นฟูสภาพขึ้นมาใหม่ ให้การหายใจไม่ต้องใช้เครื่องข้าแต่พระเจ้าให้ทุกระบบที่เป็นปัญหาอยู่รับการแตะต้อง พระเจ้าที่รักยิ่งขอพระเจ้าดูแลผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าและดูแลพี่น้องทุกคนในเช้านี้ที่จะรับกำลังจากพระเจ้าและลุกขึ้นทำกิจการงานที่ตั้งใจที่วางแผนไว้ตามการทรงนำของพระวิญญาณด้วยพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเต็มที่เต็มกำลังขอบคุณพระองค์ฝากกันและกันไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่ของพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะ รับ กำลังจากพระเจ้านะคะ